สวัสดีพี่น้องเนาะ หลังจากที่ว่ากิน หลังจากที่ว่าไปตึกแฮมาเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ก็สิได้ไปตึกใจบัดนี้ก็สิไปสอนลูกฮวกเนาะพี่น้องจะสิได้หรือบ่ได้ ก็ย่านเอาก้อนตัวอยู่นี่พี่น้อง ฟังฮอดเอาแมงดาโหนะ ย่านทั้งผู้แลหลายก่อน โอ้ยห่วงก็ว่าห่วงนะ ฮอดแล้วพี่น้อง
บอกว่านะเช้าพอพอแล้วพอแล้ว มาสอนขนาดกับบ่มี มันไปทางใดเบิด
มึงชอบที่เขาสอนนี่ปะ
สอนนี่หนึ่งบาทหนึ่ง แล้วก็สอนมาเป็นลุ่ม
โอ้แดดขนาดเว้ย
แดดร้ายแดดร้าย มาสอดเขียดที่นาเด้อนั่น
จัดบ่ได้อยู่พี่น้อง
พี่น้องเอ้ยพี่น้องมาเบิ่งสีว่าสิสอนนะฮะ
ผู้ทางนั้นบ่ทันได้ปลดเฮบ่ทันได้ปลดละยังละย่างละทางนี้นะ บาทแรก
มาแรกมาเบิ่งกัน
ป้าทิโท
มาเบิ่งกันพี่น้องบาทแรก
ขึ้นท่มเด้อหอยเด้อ
ป้า
มาเบิ่งมาเบิ่งกันพี่น้อง
ทิโท ป้าทิโท
ในล่างก่อนเป็นไงวะ
มาพี่น้อง
ล่างก่อนแล้วก่อน
เอาก้อนตัว
รู้ได้ไหน
มาเบ่งว่าเอาหวกให้กูกินเด้อ
อ๋อ ล่างครับแล้ว
โอ้ยกว้าง
มาพี่น้องมาห่มพี่น้องโอ้ย
อันนั้น
ขึ้นมาวางสิ
เนี่ยลูกหัวกินน้ำหัว
ลูกหวกพี่น้องลูกหวก ไปแล้ว ป้าลูกหวกโกพี่น้อง ฮุบไปแล้วนะลูกเอามากระตับเต้านะ มันตับเต้านั่น
ตาเต้าเก่าบ่
เอามันเบิดนั่นของหิว ฮุบใส่ขี้ตมขี้ดินนะฮุบใส่แล้วนะ
อีบัวบ่
กระปูเอาเอาปูก็เอา กระปูมา มึงสิไปใส่อีน้อย โอ้ย
โอ้ลืมใส่น้ำอยู่
หมดก็
โอ้ไปใส่น้ำ
เอากระปูให้แน่ เฮ้ยน้องลายลิ บอกให้ไปป้าไปป้าอย่างวะ
โอ้ยดูผ่านตัวกัน
มันบ่มีหนาบักเถิด
อยากได้แมงอันแมงดา
เด้อแมงดากัน ปีกายนี่หลายดี
ขี้ดินก็เอานะเฮ้ย ฟ้า
มันก็ซื้อมาหาในมือหนึ่งกะ
ไปแล้วไปแล้วคันหงไปแล้ว มีหน้าที่อย่างเดียวก็คือ
น้องน่ะบ่มีไว้จ้ะ มาแต่ โอ้ย
มันออกมากัน
ผู้หลายพี่น้องหลายแฮง
ป่ากินเบิดแต่ว่า
เดี๋ยวว่า เดิน นมกเดือห่อ
เกี่ยมาลาเราสอนห่วงเราได้แต่กบ
แกงกินยังวะ อือ
เดี๋ยวจะพอว่า
<laughs>
หาผสมหัวเขาได้หัวอะ
ว่ากบด้วยนี่นะ
หัวกบได้พี่น้องเอ้ยเป็นห่วงอื่นเลย
ลงทักเลยนี่
สังเกตดีๆ
ว่ากบมันพี่โต โตได้
เมื่อไปแวะซื้อทางนี้หายซะทางนี้
โอ้ยสิหายอยู่ดอก
<laughs> เอาเฮ้ย มันต้องมีทุกอย่างหวบคือเก่านะเมื่อแวะซื้อน้ำก่อนใส่
โอ้ยน้ำก้อนนั่นนี่ก็มีอยู่ที่ว่าสิให้แม่น้ำก้อนใช้อยู่
ก่อนเบิดแล้ว
เหาะไปนะ
เสเอาให้ใส่น้ำเนาะเจ้าก็มันลอยบ่จ้ะ
เออบ่ได้ก็จะใช้น้ำ ลืมใส่
บาทแรกกันหลายๆสักนี่แหละบาทที่สองมันขนาดใดวะ
ที่จำได้
กูเสียเขาบอกเต็มนี่เขาบ่เมื่อเขาเจ้าสิขึ้นคือร้อนเขาสิสอนกันให้อุ่น <laughs> เขาสิยอมลง
โอ้ยมันได้แต่บาทแรกนี่แล้วบาทสองมันก็บ่ได้ดอก
โอ้ขี้ที่ก็ว่าไปแล้วต้องบอกลาย
บ่ได้ขี่ที่งั้นขี่ที่สิเอิ้นมาสอนเฮ็ดอิหยังเขาบ่อยากให้กินแล้วจะเอิ้นมา
แม่นบ่
โอ้ย
หวังดีเป็นบ่
ท่านพี่บ้าบ่สิเอิ้น เอิ้นมา
เกิดมาเสียเงินหั่นติ
โอ้ย ก็เปลี่ยนกันเสียแต่เฮา เมื่อบ้านเฮาก็ยังเสียน่ะก็
เสียเงินเล่นไพ่
บ้า
ตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้น
พอนะเฮ้ยปล่อยนะ
พอสักก่อนนะ เอาบัตร
วันแรกก็ช่วย
บาทแรกก็ได้หลายชนิดแล้วพี่น้องเอ้ยถ้าเบิ่งบาทที่สองสิเป็นขนาดใด ไปต่อต่อสุดจอดอันนี้บาทแรกเด้อพี่น้องเอ้ยบาทแรก เบิ่งบาทที่สองพี่น้องตอนนี้เพิ่นกำลังลงไปพี่น้อง โง่กลับมาเด้อโง่กลับมาขึ้นบอนเก่าเด้อ บ่ได้น้ำไปน้ำแดด ไปพี่น้องสะอ่อนนะพี่น้องเนาะ
โอ้ยผมมีคำเถิดเลย
โง่มาพี่โง่มาพี่ มันแดดได มันแดดได
แดดตายแดดไม่ตั้งโฮมอยู่ เอาไปโว้ยแม่งด่าหลายไปสามตัว
น้องไปเอาแมงดาก่อน
ไว้ไว้ไว้
เอาพี่น้องมาที่สองอุ้ยอุ้ยไปแล้วเขียดน้อยป๊อดพี่น้องเฮ็ดอุ้ยรั่วอยู่
เฮ็ดโอ้ยรวยโอ้ยรวยอยู่
หุ้ยสวนเอาเบิดเลยสวนเอาเบิดเลย
มา
สวนเอาเบิ้งสวนสวนน่ะก็บ่ให้เบิ้งสวน
เอาขสวนเอา
สวนมาเบิ่งเด้อ
สวนสวน
เอาเงยหน้าขึ้นมาเด้อ เออ
เออ
น่ะสวนเอาว่างนี่งามเลยสวนสวน
เอาสวน
สวน เออป้าดสวนโอ้พอจะเกิดได้ยังมาโอ้โอ้ยกูเบื่อหวกเลยอ๋อเบื่อแล้ว เบื่อหวกเลยพี่น้องเอ้ย สวนทนอุ่นสวน สวนเออโอ้ยเอาเป็นเก่าเป็นเก่านั่นเลยแล้ว บ่อยากเมื่อเด้
เราจะเต้าไปนะมันเถอะ
บ่บ่อยากแม่นตั้งแต่อยากหวก เบื่อ
ยังมกรอ
ห่วงนะบ่กินบ่จักจะไปฝากอีอำลาบ่จักวะ
ฝากเจ๊อำลาแหละเจ๊อำลาแห่งหนังเฝ้าอยู่เจ๊อำลาเป็นเฮือนดี
นั่นดีพระอีก
นั่นน่ะแล้วเฮียนดีอันแม่ใหญ่อัน บ่แก้ว
โอ้ อยู่บ้านนั้นด้วยกันเขาเจ้าหูเนาะ
ป้าพี่น้องหลายหัวเอง
หลาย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 
พระที่เกิดได้ยังมาก็เห็นนี่โอ้แต่อยู่บ้านเฮายังบ่ได้หลายซ้ำนี่เนาะ
โอ้ยหวกมันมันสิตายแดดแล้วพี่น้องเอ้ย
อุ้ยเฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นกะลงกะลงเลยสวนเอาโลดนะ
ที่เตยเนาะอย่าช่วยนะ
สวนเอามันลดบ้านเฮามันอึดเมื่อปล่อยอยู่บ้านนะครับผม
ช่องช่วยเลย ในมกรอ
ปอพี่น้องสองถ้วยแล้วเด้อผู้ สวนจน
พอหรือเปล่า
บ่ได้พอได้
พอแล้ว
เออ
มันบ่มีบาทที่สามนั่น บาทที่สามมันอันรอบสามรู้
เอาอีกว่า
ไปพี่น้องบัตรที่สามพี่น้องไปเบิ่งที่ได้เหมือนกันบ่
บาทที่สามมันสิมีคือเก่าบ่หรือว่าไหนเบิ่งกันไปพี่น้องเอ้ย พวกกับอันนี้อยู่บ้านนั่นอันนั้นอันนี้ก็บอก
โอ้ยบ้านเพิ่นพี่กัดอยู่ท่าเดือพี่น้องเอ้ยบ้านเมียเอาก้อนพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาเอาเมียอยู่พี่เพิ่นก็เป็นเคยหล่าเคยโก๊กเคยเข้านี่แหละพี่น้องเอ้ย เออเพิ่นเป็นคนดูคนมั่นซะดอกว่า เออ อ่ะพี่น้องถ้าเบิ่งว่ามันสิได้หลายส่ำใดหอมนี่ พี่น้องบัตรที่สามไว้นี่นะ
บาทที่สามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ว่ามันสิคาดว่ามันคือสิเบิด
จักเฮาเต็มหรือบ่เต็ม
บาทที่สามนี่ นั่น
น่ะ
เบิดแล้วเบิดแล้ว
ล้างจบดีล้างจบดีล้างจบดี
บาทที่สามคาดว่าเบิดแล้ว
เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยหอที่สาม
เพราะว่าน้องมัน มันนำขอนครับพี่น้องเอ้ย
พอเลยนะเฮ้ยมาฮุบเอารวยรวยรวยแล้วเมื่อ
มกหวกผักว่าเด้อพี่น้อง
เด้พี่น้องหอนี่ก็ กันยังพอได้อยู่
ห่อมกหวกผักว่า
ยังได้คือเก่า
ได้คือเก่าแหล้วคนหวานเนาะ
ได้เก่า ถือว่าหากินมื้อนี้มานหลาย
ปลาก็ได้
คุ้มอยู่เสียเงินคุ้มอยู่ บ่ทวงคืนดอก กี่บ่ได้ทวงแท้
โอ้ย บ่ได้ก็
นกกระ
มีแนวได้นะ
นกกระเดดดาวหากินไก่แก้วก็ต้องเสี่ยงแล้ว
ชวนเอาเลยนะให้เขาเลือกไหม
โอ้ยบอกตัวน้อยตัวใหญ่ก็
ก็ปล่อยแน่ว่าอะไรกัน
ปล่อยแน่ก็เป็นให้
โอ
ไปกินเถอะนาแน่นะ
มันออก้แม่เพชรโลกกินแต่นา
เพื่อจะกินป้นกบตัวเช่นนั้นสิ
โอ้เนาะสมบ่เบกเนี่ยเนาะอยากอันนี้นะโอ้บ่ได้กินแล้วโอ้โอ้ บ่ได้กินแล้วผู้บ่เบกเบิ่งช่วยกันเนี่ยผู้ผู้ หลายแท้ๆเครื่องกระทังเลยได้นี่
ลูกหวกแล้วมันสิตาย มันฝนบ่ตกเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
ฝนบ่ตกแล้ว
แม่นแล้วส่วนน้อยเอาโลดสมมุติฝนตกน้ำแห้งฝนบ่ตกมันถิ่มแล้วล่ะ
ถ้าก็ถอนน้องทางไง
บ่
แม่นบ่
มันบ่แห้งดอกน้องตัวนี้นั่นนะ
หาแขวว่าหยังวะ แห้งมันแห้งไปทาง มินแมงตะเต่าเลย ไปแล้วไปสอนน้ำแมงดาอยู่หันเนาะ
บัดแมงดามิ้นคืออยากได้มันซะ
มันบ่ได้มินแมงดาเนาะ
โอ้ย แมงดามิ้นก็
หอบที่สามนี่พี่น้องยังได้หลายขนาดนี้หอบที่สี่ที่ขนาดใด
เอาที่สี่มีแล้วเนาะโอ้ยเอาที่สี่แล้ว
เหลือแต่ขี้ดิน <laughs> เหลือแต่ขี้ดิน
มีเอาที่สี่แล้วพอแล้วทันนี้ก็
บ่บ่พอ
เรื่องมกเรื่องห่อแล้ว กินพอหอมปากหอมคอแล้ว
เพื่ออันนั้นกูว่า
อืม
เมื่อนั้นกูสอนนั้นสี่คนใส่นั้น
บ่อยากแล้ว
ว่าจนหกโมง
กันต้องสอนต้องใส่บ่ได้กิน
บ่ได้สอนสอนแล้วก็ไปใส่ที่แรกอยู่พูดแล้ว
หลายแห้งพี่น้อง
มาละมาเกี่ยวเอาถือถือ
อ่าเบิ่งเบิ่งไปเบิ่งไป
เอากินเลยนะ
สอนอีก
สอนอีก
ไอ้ชอนนั่งด่า
สอน
สอนอีกถ้าเกิน
มั้ง
สอนอีก ยังว่าสอนอีกไปคุ้มได้กูซ้ำนี่นะอุ่นเอ้ย ไปพี่น้องถ้าเบิ่งหอบที่สี่ ว่าสิได้ซ้ำใดกลับไปกลับมากลับไปกลับมาอยู่นี่แหล้วพี่น้อง หอบที่สี่พี่น้องหอบที่สี่ มันสิได้หรือบ่ได้มห้านี่ยังสูงไรเออต่ำๆแน่เนาะสิบ่ได้กินแรงบ่ได้คุ้มแน่นี่ โอ้ย
ให้รูปในตีจะเกลือกันดิ แต่อย่าบ่อยากรูปนะ
ไปพี่น้องห้อมนี่ก็สิหลายๆอยู่ มื้อหน้าสิมาอันน่ะดูดน้ำออก <laughs> สาว มามาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาโอ้ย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  เห็นแล้วสะอ่อน
ไปทางนี้ที่จบมา
มาพี่น้องไปแล้วตัวนี้แห้งกันใหญ่นี่เคลียร์คัดเคลียร์คัดคำนี้นี่สู้อย่ามาอยู่นี่เออเต้นนี่เออ
อืม เด้อเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ
โอ้ อะไรอ่ะโอ
มาพี่น้อง
เบิ่งเด้อตัว
้
หลายแฮง
ใดอันไหนให้มัน
ยอดเลย อืม
งามแฮงพี่น้องเอ้ย
นี่เลยครู นี่ติเขียดเท่านั้นเลยนะ
อ๋อ ขี้ดิ มีแต่แต่กบลูกฮวกกบเว้าก็เว้าบ่ถูก
โอ้ มีแต่ตัวอ้วนนะ
แม่นป้าสิตัวเห็นแล้วสะอ่อนแฮง
อืม เป็นลม โทรบอกหน้าหาน
เหนียวเหนียวเหนียวให้แน่นี่เหนียวเหนียวเหนียว เออหุบพึกให้ในหน้าบาทหนึ่ง
โอ้ยไม่ได้คิดตกเนาะ
ตบก็เมื่อให้เขาเลือก
โอ้ยมันมาเหลือกันดิ
นะอุ่นว่างนะอุ่นว่างอะไรหุบพึกหุบพึกเลยนะ หุบพึกรถอุ่นเออ อืม หนาวก่อนวางตัวหนาจะหุบฝึกหุบฝึกเออหุบฝึกหุบฝึกเออ
กันทายพิกัดที่บ้านเฮาเนี่ย
โอ้ยนั่นน่ะ ตัวใหญ่ๆนะ บ้านเฮาเนาะจนบ่มีเลยนะ
อ่า
นะตัวใหญ่ตัวนี้นี่หุบวางกลางนะวางกลางนะ
โอ้ยมันขี้ดิน
เออ ขี้ดินก็เมื่อเขาเลือกไหม
โอ้ย ก็เห็นว่าอะไรกันเนาะ
เอาอีกเอาอีกเอาอีกสองเสื้อจังไปทางไหน คุ้มละ ยังสิแบบยัง
ยังบ่อยู่คอบ่เด็ด
บ้าบ่มาฮอดขนาดนี้คอยสิพอง่ายๆคอยลุบเลย
บ่รูปดอกกันถ้วยละร้อยผู้ใดเขาเจ้าอันนั้น
ถ้วยละร้อย
อันนี้ก็ห้าบาทก็ห้าถ้วยก็พอดี
ห้าร้อย
เฮาที่ลุบลุบทั้ง
หาถ้วยก็หาร้อยเลยเด้
ทั้งอันนั้นนะ ป่าเฮาก็เสีย
อ้าว อย่าบอกนั่นนี้สิ ไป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 
มันบ่ได้ใส่น้ำมันสิตายบ่จักเถอะ
จะเล่าเลยเถอะ
ใส่น้ำแน่
ตักใส่เนี่ยอ่ะอุ่นตักใส่เนี่ยมันสีเหี่ยเขาเห็ดเหี่ยเราได้เนี่ย
แหมมันอันน่ะ
น้ำก็ได้เย็นขึ้นน้ำก้อนก็บ่ว่าดอกฮ้อนคืออย่างนี้ อืมมีกรอบอีกอืม เราถ้าเบิ่งรอบที่หาบัดนี้ บัดที่ห้าพี่น้องบัดที่ห้านี่สิได้เออบัดที่ห้าบัดที่หกวะ <laughs> ลืมเลยเด้ บัดที่เท่าใดก็อย่างบัดสุดท้ายนี่ ได้นำกันพี่น้อง เห็นแล้วสอนให้พี่น้องป้าเดี๋ยว เครื่องถัง ไว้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 โอ้ย ฮอดได้ได้นี่
มาเบิ่งต่อไปครับ
บาทสุดท้ายพี่น้องเอาเบิ่งบาทสุดท้ายนี่ พร้อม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 โอ้ยอย่าเพิ่มจุ่มแล้วโอ้ยเมื่อยเดี๋ยวโอ้ย
บาดล่างแง้งพี่น้องเอ้ย
ล่างแยงบ้าสิว่าแมงดาอยู่
บาดล่างแง้งต้องมือหน่อยนะ
ละ
ล่างแยงเด้อพี่น้องเด้อ
บาดล่างแง้งนี่
ลากคักลากคักมาแล้วอยู่ฮุกฝึกเอารถ พอเถอะพี่น้อง
นี่แต่ขี้ดินเถอะเลย
ขี้ดินนะฮุกฝึกเสร็จแล้วนั้น
โอ้
<laughs> เสียดายเด้
บ่มีผู้ใส่นะเมื่อน่ะ
มีบ่อึดดอก หญ้าแห้งนั่งอยู่
เมื่อยเลยพี่น้องเอ้ย
ฟ้าพี่น้องขึ้นมาแล้วโอ้ดอกนี่ นี่พี่น้องอ๋อนี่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 
อ๋อ ดอกล่างแง้งเลยดอก
ดอกล่างแยงพี่น้องหุบใส่หุบใส่เอาก่อนหุบใส่
ใส่หุบใส่ว่าซั่นมื้อ
ดอกล่างแง้งเลยนี่
ป้าที่เถอะ
ถ้าเลือกเอาตัวง่ายดีกว่า
โอ้เนาะ
ตัวน้อยยังไว้ปล่อยมัน
เดี๋ยวเอาตัวใหญ่นะ
มันใหญ่แน่
เอามันง่ายในกินปีนาปีไหน
กิน กินแล้วกินน้ำ
ว่าสั่นซะป้าเขียดจีน่าน่ะแบกขาให้ไปแงะอยู่
ถ้าเราเอาไปกินเบิร์ดกับปีหน้าเขาก็สิบ่ได้กินพี่น้อง
อืม ถ้าที่ว่าก็กินแต่เพื่อ
เขาต้องเอาอนุรักษ์ไว้กินแน่เลี้ยงน้ำหั่นนะ
อืมนั่นนั่นบ่ท่านี้ก็ได้เครื่องถังนะบ่
อืม กินแน่แล้วเนี่ยตีพี่น้องหลายนะ
ลูกเหาะล้วนๆนะพี่น้องเอ้ย
ถ้าเป็นกบนี่อาจจะตัวเองแต่ป่นถือว่ากินแล้วเบิดครอบครัวเนาะ แต่ว่าตัวนี้นั่น
มันยังเป็นลูกหวกอยู่
เปลืองหลาย
พอได้หลายเลยเนาะ เห็นแล้วสะอ่อนเด้ พอนะ ล้างล้างล้าง ล้างแล้ว
ทั้งเวียงเห็นทั้งเวียงเห็นนะกินทั้งห้องกันนะ
มาเบ่งกระยาลูกหวก
เอาสิขี่ไปให้ใช้ห้องน้ำให้ดอก
<laughs> ลงไปแล้วฮะอันลูกฮวกมาให้กูกินได้เด้อนะก็มันมีกินลูกฮวกก็เฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้
เอาบ่บ่เบิดนะ
พอแล้วพอแล้ว
เอาใหญ่แน่
เป็นแล้ว
ยังเงินแมงดาพี่น้องยังแมงดา
มึงด่าแต่คือบ่มี
นี่นะ
มันแม่นมัน
บ่มีกับบ่มีซะ
เห็นแล้วนะ
บ่ไปบ่ไปพอแล้วพอแล้ว นักมือเหรอ ลากแงงลากแงง พี่น้องเขาเก็บภาพบรรยากาศที่นี่ก็พี่น้องเนาะคลิปหน้าจะพอกันไหมพี่น้อง สวัสดีพี่น้องล้างล้างเออเปลี่ยนกันไปมามา
มาคือเก่าพี่น้อง
จ้างสี่จัดอุ่นไปเมื่อพี่น้องเมื่อบ้านเฮา